เดือดบีน้ำทิพย์รัวสตอรี่ไอจีฟาดไม่ไว้หน้าถึงคนแบบนี้ ซึ่งล่าสุดบีน้ำทิพย์ดารานางแบบสาวชื่อดังได้โพสต์ข้อความรัวๆผ่านสตอรี่อินสตาแกรมโดยมีใจความว่าคนแบบนี้ไม่มีอะไรมากบ้านต้องมีปมแน่ข้อความถัดมาบอกว่าอ๋อไม่เข้าไปดูไอจีถึงได้รู้ว่าไม่มีใครข้อความถัดมาต่ออีกว่าหน้าเหมือนขี้ข้อความถัดมาบอกว่าน่าสงสารต้องอยู่แบบอโลนอัปลักษณ์ทั้งรูปร่างหน้าตาและนิสัยสงสัยโดนทิ้งไปตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่าเบยซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้บีน้ำทิพย์ฟาดแรงถึงใครกันแน่ใครกันนะที่มาทำให้แม่บีเดือดได้ขนาดนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ